สวัสดีครับ TaokaeYAI นะครับ วันนี้จะมาสรุปกันชัดๆเลยนะครับ ว่าการจัดการศึกษาทางไกลที่วันนี้จะให้เรียนออนไลน์กันนะครับ มีช่องทางไหนกันบ้างนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นการเรียนออนไลน์วันแรก แล้วก็มีหลายคนบ่นกันเยอะเลยว่า บางช่องก็เข้าไม่ได้ บางช่องก็เป็นเว็บล่มนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาสรุปกันนะครับ ว่ามีช่องทางไหนที่ให้เข้าไปดูกันได้บ้างนะครับ ทั้งการชมสดและชมย้อนหลังด้วยนะครับช่องทางที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีทางทีวีดิจิตอลนะครับ ช่อง สามสิบเจ็ด ถึง ห้าสิบเอ็ด นะครับผม สำหรับช่องทีวีดิจิตอลทั้งหมด สิบห้า ช่อง แบ่งเป็น สาม ประเภทก็คือ ช่อง สามสิบเจ็ด ถึง สามสิบเก้า จะสำหรับระดับชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม ขณะที่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จะใช้ช่อง สี่สิบ ถึง สี่สิบห้า ตามลำดับนะครับ และมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหกจะสามารถเรียนออนไลน์ผ่านช่อง สี่สิบหก ถึง ห้าสิบเอ็ด เรียงตามลำดับ นอกจากนี้ยังมีอีก สอง ช่องเพิ่มเติม คือกศน.ช่อง ห้าสิบสอง และอาชีวศึกษาช่อง ห้าสิบสาม ตามรูปนี้เลยนะครับ โดยเริ่มออกอากาศวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะครับ ช่องทางที่สอง ทีวีดาวเทียม เค ยู Band จานทึบนะครับ ช่อง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ถึง สองร้อยในช่องทางทีวีดาวเทียม เค ยู Band นั้นจะมีทั้งหมด สิบห้า ช่องเช่นกัน ได้แก่ระดับชั้นอนุบาล สาม ช่อง ตั้งแต่ช่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ตั้งแต่ช่อง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ตั้งแต่ช่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ถึงช่อง สองร้อย นะครับ มาดูในส่วนของช่องทางที่สาม ก็คือทีวีดาวเทียม C Band เป็นจานโปร่งช่อง สามร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สามร้อยสี่สิบแปด โดยจะมีทั้งหมด สิบสอง ช่องนะครับ เริ่มตั้งแต่ชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม ช่อง สามร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สามร้อยสามสิบเก้า ตามด้วยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ตั้งแต่ช่อง สามร้อยสี่สิบ ถึง สามร้อยสี่สิบห้า ตามลำดับ ส่วนระดับชั้นมัธยมศึกษามี สาม ช่อง รองรับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ตั้งแต่ช่อง สามร้อยสี่สิบหก ถึง สามร้อยสี่สิบแปด ตามลำดับนะครับแล้วก็จะมีช่องทางที่สี่ ก็คือเว็บไซต์ dltv dot a c dot th สำหรับช่องทางนี้เมื่อเข้าเว็บไซต์แล้วก็จะเป็นลักษณะตามรูปประกอบนะครับด้านล่าง สามารถคลิกเข้าไป dltv ของแต่ละระดับชั้นเรียนที่ต้องการได้เลย ก็จะรับชมการเรียนการสอนในช่วงเวลานั้นได้นะครับ เนี่ยครับมีช่องรายการตั้งแต่ประถมหนึ่ง ประถมสอง ประถมสาม ประถมสี่นะครับ ไปจนถึงมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดหน้าเว็บจริงให้ดูกันเลย หน้าเว็บจริงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สามารถคลิกเข้าไปได้ดูชั้นประถมที่หนึ่งนะครับ ก็คลิกเข้าไปดูได้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม สามารถดูตารางออกอากาศได้นะครับ แต่ละชั้นนะครับ ประถมหนึ่ง ประถมศึกษาที่สอง สาม เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ จะมีตารางแต่ละเวลานะครับ ว่ามีวิชาอะไรบ้างเวลาอะไร ฟิสิกส์สนุกคิดวิทย์ไซยาร์เวิลด์ไววิทเมืองหุ่นยนต์นะครับ ก็เข้ามาดูกันได้ที่ dltv dot ac dot th นะครับ แต่หากใครต้องการทราบตารางออกอากาศสามารถคลิกเข้าไปดูในปุ่มด้านบนตารางออกอากาศได้นะครับ ที่ผมแสดงให้ดูเมื่อกี้ จะเห็นหน้าตาเว็บไซต์ตามรูปด้านล่าง แล้วเลือกระดับชั้นที่ต้องการรู้และขึ้นตารางวันที่และช่วงเวลาที่ออกอากาศ โดยช่วงเวลาและวิชาที่มีการสอนออนไลน์ โดยเราสามารถดูและวางแผนการเรียนล่วงหน้าได้ รวมถึงมีให้ดาวน์โหลดเก็บไว้ด้วยนะครับ มาถึงช่องทางที่ ห้า ก็คือแอปพลิเคชัน dltv นะครับ ใครมีมือถือก็สามารถดาวน์โหลดกันมาได้เลย แอปพลิเคชัน dltv สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งโทรศัพท์ระบบ Android และ iOS ก็คือ iPhone นะครับ ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นรูปด้านล่างแบบนี้ เมื่อดาวน์โหลดแล้วก็สามารถดูได้ทั้งรายการสดและมีรายการแยกช่องทางรับชมตามลำดับชั้น รวมถึงสามารถเรียนย้อนหลังได้ตามหมวดหมู่ต่างๆ นอกจากนี้ยังสามารถค้นหาตามหมวดหมู่ของสาระวิชา ผังรายการออกอากาศและรายการแนะนำ ภายในแอปพลิเคชันนั้นสามารถแจ้งเตือนรายการที่ต้องการรับชมได้ด้วย อีกทั้งยังมีการเพิ่มช่องแชทไลน์และแชร์ไปยังโซเชียลมีเดียได้ด้วย ตามรูปเลยนะครับ สามารถเลือกวิชาดูย้อนหลัง เลือกวันเวลาดูได้นะครับ ช่องทางที่ หก ช่องสุดท้ายนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ YouTube ได้เลยนะครับ มีช่อง YouTube ให้ดูด้วย ถ้าใครสะดวกดู YouTube ก็เข้าไปดูกันได้ที่ช่องนี้นะครับ ตามนี้นะครับ ก็จะมีแยกช่อง dltv หนึ่ง dltv สอง dltv สาม dltv สี่ นะครับ dltv หนึ่ง ก็สำหรับประถมหนึ่งนะครับ dltv สอง ประถมสอง dltv สาม ก็ประถมสาม dltv สี่ ประถมสี่ นะครับ จนไปถึงมัธยมปีที่สามก็เป็น dltv เก้า อนุบาลก็จะเป็น dltv สิบ อนุบาลปีที่สอง dltv สิบเอ็ด dltv สิบสอง ก็จะเป็นอนุบาลปีที่สามนะครับผม อย่างไรก็ตามสามารถติดตามรายละเอียดข่าวสารต่างๆ ได้ทาง Facebook มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ หรือเว็บไซต์เมื่อกี้นะครับ dltv dot ac dot th หรือทาง YouTube ครูตู้ dltv นี่นะครับก็เป็นหน้าตาแฟนเพจมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ dltv นะครับ สามารถเข้ามาติดตามกันได้ และสามารถเรียนย้อนหลังกันได้นะครับที่ dltv dot ac dot th นะครับ เข้ามาดูตารางการออกอากาศกันได้นะครับ TaokaeYAI ก็นำข่าวเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์มาฝากกันเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ